สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นครนายกนะผมเปา iHAVECPU วันนี้วันเสาร์นะครับ iHAVECPU ส่งประมาณสัก สี่สิบ กว่าเครื่องที่ iHAVECPU นั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้ามีสเปคเพิ่มเติม ถ้าผมแบบไลฟ์สดอยู่แล้วถามผมในคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยถ้าผมไม่ได้ตอบไป อันนี้ผมต้องขออภัยเพราะว่าบางทีเราต้องโฟกัสในเครื่องที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นนะขออภัยด้วยนะแต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะสั่งออสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าปรึกษาแนวทางในการจัดสเปคว่ามีงบเท่าไหร่งบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือมากกว่านั้น และจะเอาไปทำอะไรรวมจอได้ไหมรวมจอด้วยไหมอยากให้เครื่องตัวเองนั้นออกมาเป็นแบบไหนโทนไหนน้ำปิดน้ำเปิดเอา เอ็ม ดอท ทู ไหมเอาแรมกี่กิกยี่ห้ออะไรเมนบอร์ดอะไร ซี พี ยู อะไรทุกอย่างสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้หมดแล้วก็มันสามารถที่จะ config ได้หมดดังนั้นเนี่ยร้อยคน ร้อยสเปคนะครับผมแจ้งอย่างนี้เลยร้อยคนร้อยสเปคไม่มีคนที่เอาแบบแทบที่จะแบบน้อยมากที่วันวันหนึ่งเครื่องมันจะเหมือนกันหมดนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องที่ผมไลฟ์สดในทุกๆวันเนี่ยจะเป็นเครื่องประกอบตามที่ลูกค้าสั่งนั่นเองนะครับจะไม่ได้เป็น fix ไว้ว่าจะเป็นสเปคนี้สเปคนั้นเท่านั้นอะไรอย่างทุกอย่างสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขเพิ่มเติมได้หมดที่ iHAVECPU เมื่อวานผมไลฟ์ไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ผล test มีอยู่ให้เห็นสำหรับไลฟ์สดใน YouTube หรือว่า Facebook เมื่อวานนี้แล้วกันแล้ววันนี้ ก็เตรียมจัดส่งตามปกติจะ add จอเพิ่มจะเพิ่มจงจีจอจะเอา panel ไอ พี เอส อะไรทุกอย่างได้หมดเครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับรวมถึงกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะถูกแพ็คไปตรงนี้ Lazada Shopee ไปทั้งหมดด้วยมาตรฐานของ iHAVECPU นะครับจะ Mercular จะช่องทางไหนได้หมดนั่นเองนะครับกล่องอุปกรณ์ทุกอย่างไปได้หมดและของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็มนะครับ เสียเปลี่ยนสวมมีปัญหาอะไรขอให้บอกแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันครับสำหรับวันนี้ สี่ เครื่องเรียบๆง่ายๆ ซึ่งเป็น heat sink ลมกับชุดน้ำระบบปิด ผมขอเปิดในเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้จบประมาณแสนเจ็ดพันครับแสนเจ็ดพันเนาะบางที I have ทำแต่เครื่องแสน แต่ว่าเครื่องหมื่นแปด สองหมื่นก็ทำอย่างที่ผมไลฟ์สดได้ดูเมื่อวานเลยนะครับทำปกติอยู่แล้วนะครับ แต่แสนหนึ่งต้องไลฟ์สดนั่นเองนะครับ เครื่องนี้แสนเจ็ดพันเป็น Ryzen ครับ จับกับ สามศูนย์แปดศูนย์ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ไอจุนเข้ามาหน่อย เสียงไม่ถึงหรอก เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ครับ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ตัวนี้เป็นรองแค่ ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อย่างที่ผมบอกไปนะ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ แตกต่างจากแตกต่างจาก สามพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เยอะไหม ตอบเลยว่าประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในความแตกต่างทั้งที่ core และ thread เท่ากัน แล้วก็ กิกะเฮิรตซ์พอๆกัน นั่นเป็นผลมาจาก ไอ พี ซี หรือว่าสถาปัตยกรรมที่พัฒนาขึ้นไปนั่นเอง ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ไม่แถม Heat Sink ระบายความร้อน แต่ไม่ต้องห่วงชุดน้ำเป็น อี เค All in One สามร้อยหกสิบ ดี อาร์ จี บี ชุดน้ำ สาม ตอนนะครับ ชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ดี อาร์ จี บี ตรงนี้ หม้อน้ำ สาม ตัว ระบายความร้อนนะครับ หม้อน้ำ สาม ตอนพูดผิดมีพัดลม สาม ตัว ระบายความร้อนเคส Corsair สี่พัน ดี ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้มันจะมาในแนวที่เป็นโทนเน้นโทนดำเป็นหลักนั่นเองนะครับ นี่เข้าไป ถ้าเปิดไฟก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ Corsair สี่พัน ดี Airflow สีดำ สาม พัดลม ชุดน้ำ สาม ตอน แรม สามสิบสอง กิก จาก Corsair นะครับ แรม สามสิบสอง กิก จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล Bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ตรงนี้ การ์ดจอไป สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ จาก Galax นี่ครับ Galax GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว เอส จี One Click Booster มีพัดลมตัวที่ สี่ ต่อท้ายตรงนี้ Power Supply เหลือใช้ครับ Corsair อาร์ เอ็ม หนึ่งพัน เอ็กซ์ หนึ่งพัน วัตต์ แปดสิบ plus Go พร้อมประกัน สิบ ปี เอ็ม ดอท ทู ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าสิบ ห้าร้อย กิก ตบตูดด้วย เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์จาก Apacer ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้สวยอีกเครื่องหนึ่งครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนครับ เป็น ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ และดับร้อนด้วย อี เค All in One นี่คือหนึ่งในชุดน้ำที่เย็นของหลายหลายยี่ห้อเลยนะครับ ซึ่ง support ทั้ง Intel support ทั้ง เอ เอ็ม ดี ตัวนี้ สาม พัดลม ระบายความร้อนราคาน่าจะ หกพัน กว่าบาทนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ แรม สามสิบสอง Mainboard เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ Pro นั่นเองนะครับ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ Pro นี่คือเครื่องแรก อย่างนี้ แสนเจ็ดพัน แต่ถ้า drop ลงมากกว่านั้นนะครับ ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องที่จาก Mercular แล้วถูกอัปเกรดขึ้นไปนะครับ เครื่องนี้จาก Mercular ถูกอัปเกรดขึ้นไป ตอนแรกวางสเปคไว้เป็น ไอ ห้า อัพไปอัพมาเป็น ไอ เก้า เฉยนะครับ นี่คือ ไอ เก้า ตัวแรงที่สุดคือ ไอ เก้า สิบเอ็ด เก้าร้อย เค นะครับแปด core สิบหก thread แรมถูกอัพไปเป็น สามสิบสอง gig bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Klevv Bolt X Fast Like a Bolt นี่คือแรมจาก Klevv bus สามพัน เอ่อ bus สามพันสองร้อย สามสิบสอง gig สิบหก gig สองแถว Dual Channel การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti ตัวนี้ แรม หก gig อย่างที่ผมอธิบายไปฮะ ทุกเกม Full เอช ดี เล่นได้หมด frame rate อาจจะไม่ได้สูงมากมายกระจายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเล่นได้แน่นอน ไม่เชื่อเปิดผล test เข้าไปใน YouTube ได้เลยนะครับ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti เป็นวรรคสองศูนย์สองหนึ่ง เราจะได้เห็นความแรงของการ์ดจอ หนึ่งหกศูนย์ Ti ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่ามันสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้าง Heat Sink ระบายความร้อนเป็นของ ไอ ดี Cooling เอส อี สองสองสี่ เอ็กซ์ ที เป็นตัว Basic นะครับ ซึ่งเป็นตัว Heat Pipe ขนาด สี่ เส้นจำนวน สี่ เส้น พัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม และ ไอ ดี Cooling ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ยากมากที่จะเห็นไฟจาก ไอ ดี Cooling ที่เป็นตัว อาร์ จี บี นั่นเอง Power Supply Antec Atom บี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือจ่ายไฟให้กับ หนึ่งหกศูนย์ Ti ได้แบบเพียงพออยู่แล้วสำหรับตัว Storage จะเป็นตัว Seagate Barracuda คิว ห้า เอส เอส ดี ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ตรงนี้นะครับ ห้าร้อย กิกะไบต์นั่นเองเนาะจาก Seagate จบเรียบร้อยนี่คือซิงค์ลมครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบชุดน้ำอยากจะใช้ลมระบายความร้อนก็ได้ ซึ่งหลากหลายคนหลากหลายความชอบนะครับ หรือว่าสเปคนี้นี่คือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน แต่ว่าถูกอัปเกรดไปเยอะ จนที่แบบเขาไม่เอาการ์ดจอนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามครับคุณสุรชัยนะครับ คุณสุรชัยเนี่ยไม่เอาการ์ดจอดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีการ์ดจออยู่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะ มี ไม่ไม่ได้มีความจำเป็นในการที่ต้องใช้การ์ดจอในการประมวลผลก็เป็นได้ ผมไม่ได้ถามอะไรมากมายนะครับ ซี พี ยู เป็นตัวท็อปสุดเหมือนเดิมคือ Intel Core ไอ เก้า สิบเอ็ด เก้าร้อย เค แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นรูป brick ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันไม่แถมชุดน้ำมานะครับ ไม่แถมชุดระบายความร้อนมา ตัวชุดน้ำระบายความร้อนเมื่อกี้ อี เค ตอนนี้เป็น Thermaltake ครับ นี่คือ Thermaltake ที เอช สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Sync Support อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสี ไฟ อาร์ จี บี ครบทั้งหมดและพัดลม หนึ่งพันห้าร้อย รอบเงียบมากที่ ยี่สิบแปดจุดสอง เดซิเบล หม้อน้ำ สาม ตอนตรงนี้ พัดลม สาม ตัวระบายความร้อนของ Thermaltake เรียกว่าเครื่องนี้เป็น Thermaltake Family ก็ว่าได้เพราะว่าเคสนั้นเป็นตัว Thermaltake วี สองห้าศูนย์ กับชุดน้ำ Thermaltake ที เอช สามหกศูนย์ และที่เด่นอีกอย่างหนึ่งคือตัวเมนบอร์ดครับ เมนบอร์ดเป็นตัวใหญ่เลยฮะ เอ็ม เอส ไอ เอ็ม พี จี แซด ห้าเก้าศูนย์ Gaming Carbon Wi-Fi ซึ่งเป็นเมนบอร์ดระดับหมื่น up ที่สวยนะครับ ชื่อว่าคาร์บอนก็คือลายส่วนใหญ่จะเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้ วันนี้ลูกค้าไม่ใส่การ์ดจอครับทำให้เราเห็นความสวยงามของบอร์ดเต็มๆนะครับ นี่คือลายคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้ทั้งหมด คาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้เขียนคาร์บอนคาร์บอนมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ตรงนี้นะครับ Heat Sink ระบายความร้อนของ เอ็ม เอส ไอ รุ่นใหม่ทำออกมาได้สวยนะครับ ดูสวยเลยล่ะนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ถึงแม้จะไม่มี heat pipe ก็ตาม แต่ว่าเฮ้ยมี heat pipe ด้วยครับ นี่มี heat pipe มี heat pipe เป็นแกนเล็กๆ ในการที่จะช่วยในการระบายความร้อน รองรับการจ่ายไฟสูงสุด เจ็ดสิบ แอมป์ก็คือ แปด pin บวก แปด pin แล้วก็ไฟภาคจ่ายไฟสูงสุด สิบหก เฟส ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายไฟให้กับตัว ซี พี ยู อยู่แล้ว รวมถึงพอร์ตเชื่อมต่อ I O Input Output ให้มาครบ ใส่การ์ดจอปุ๊บทำงานได้ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ในการประมวลผลก็ได้ เพราะว่า integrate การ์ดจอ Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดห้าศูนย์ มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ RAM ทั้งหมด สามสิบสอง กิก สามสิบสอง กิกที่ bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Watt เอ็ม ดอท ทู เหมือนเดิมคือ Barracuda Seagate Barracuda คิว ห้า นะครับ ห้าร้อย กิกตรงนี้ แล้วสุดท้ายที่เป็นเครื่องโปรโมชั่นจาก iHAVECPU ที่สั่งผ่าน Mercular แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันหมดโปรแล้วเครื่องนี้จะตกที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะครับ สามหมื่นห้าพัน อาจจะเป็นราคาที่ทุกคนง่ายที่จะเอื้อมถึงก็แล้วกันนะครับ สามหมื่นห้าพัน Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี เป็นตัว Temper Glass ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้แก้ไขได้นั่นเองนะครับ ไอ ห้า สิบสี่ร้อย เอฟ Mainboard ASRock บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี RAM สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Patriot ตัว Viper Gaming by Patriot ตรงนี้ สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์การ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti จาก Zotac Gaming คือเล่น พับ จี เล่น Battlefield V เล่น จี ที เอ V คือ frame rate ก็ไปคุยกันแถว หนึ่งร้อย เฟรม เก้าสิบ ปลายๆนะครับ ที่ Full เอช ดี นั่นเอง Power Supply Thermaltake ที อาร์ ทู เอส Series หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze Heatsink ลม Stock Cooler ถามว่า Stock Cooler ของ Intel Core ไอ ห้า เอาอยู่ไหมเอาอยู่นะครับ แต่เพิ่มระบายความร้อนเข้าไปด้วย Be Quiet Shadow Rock Slim ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่เลยครับ แล้วพัดลมเนี่ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ฮะ เป็นขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร heat pipe สี่ เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตัวนี้เป็นแผงอลูมิเนียมขนาดใหญ่ แล้วเป็นทรง tower ระบายความร้อนนะครับ การเก็บสายบางคนบอกโอ้ทำไม iHAVECPU ไม่ค่อยไม่ค่อยโชว์การเก็บสายนะครับ อย่างเครื่องนี้ก็จะเก็บประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูอ่ะประมาณนี้ อย่างนี้ก็คือเก็บอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีนะครับ บางทีไม่ได้ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้โชว์ท่านเอง ก็จบเรียบร้อยนะครับ จุนทำอะไรเนี่ย หมุนอย่างนี้ที่จุน โอเคครับผมนะครับ ยังไงฝากทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จาก iHAVECPU เสร็จแล้ว ก็จะรีบไปส่งลูกค้าทั้งหมดเลยส่วนตัวผมเองไปรามอินทราลูกค้าสามารถสั่งเครื่องได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็ไปรับเองที่รามอินทราสุดท้ายฝาก iHAVECPU ไว้ด้วยทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU แล้วกันนะครับ จะเก็บเงินปลายทางจะโอนเงินจะอะไรทุกอย่างได้หมด แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ